ก็เริ่มเห็นว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบรรยากาศดูเหมือนจะเริ่มหมางเมินกันมากขึ้นผิดจากก่อนหน้านี้ที่มีกระแสคาดการณ์ว่าเอ๊ะพอประธานาธิบดีทรัมป์มาอยู่ในตำแหน่งแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศน่าจะชื่นมื่นมากยิ่งขึ้น ขณะนี้ทั้งสองฝ่ายต่างให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะคะและมีลักษณะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจ ลดน้อยลงไป ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อของสหรัฐขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินให้สัมภาษณ์กับสื่อของรัสเซียค่ะโดยล่าสุดบอกว่าผมขอบอกว่าระดับความเชื่อใจกันระหว่างสหรัฐและรัสเซียแค่พอไปได้เท่านั้นในมิติการทหารแต่โดยรวมไม่ได้ดีขึ้นที่จริงแย่ลงด้วยซ้ำเป็นการออกมาพูดตรงๆของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์สั่งโจมตีทางอากาศฐานทัพที่ประเทศซีเรียขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์ Fox News แห่งสหรัฐค่ะบอกว่า ปูตินสนับสนุนคนชั่วร้ายซึ่งแย่มากสำหรับรัสเซียแย่สำหรับมนุษยชาติและแย่มากสำหรับโลกนี้แม้ได้เห็นคำพูดของท่านผู้นำทั้งสองประเทศแบบนี้แล้วดิฉันก็อดที่จะ ย้อนกลับไปดู คำพูดที่พูดถึงกันก่อนหน้านี้ไม่ได้นะคะช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์ช่วงนั้นยังเป็นนักธุรกิจอยู่นะคะบอกว่า เป็นผู้นำที่ดีอย่างมากและเหมาะสำหรับการเข้าแข่งขันสู่ความเป็นประธานาธิบดีสหรัฐพูดไว้เมื่อ สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว ขณะที่ โดนัลด์ทรัมป์เคยพูดถึงปูตินค่ะบอกว่าโอ้โหเป็นผู้นำที่ทำงานได้อย่างเยี่ยมยอดมีความสามารถที่โดดเด่น และ ดูแล้ว เป็นผู้นำที่ฉลาดมากกว่าประธานาธิบดีของสหรัฐคนก่อนหน้านี้ก็หมายถึงประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะแต่ว่าขณะนี้ทั้งสองความที่เคยพูดถึงกันในแง่ดีดูเหมือนจะจางหายไปแล้วไม่เกิดขึ้นแล้วหลังจากที่ได้มีข้อกล่าวหาออกมานะคะหลังจากที่ทรัมป์ได้สั่งโจมตีฐานทัพที่ซีเรียค่ะและก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโอบามาก็เคยออกมากล่าวหาว่า ดูเหมือนจะพยายามสนิทสนมกันมากเกินไปสำหรับผู้นำของสหรัฐและรัสเซียนะคะ โดยเฉพาะ ข้อกล่าวหาที่ว่าหรือรัสเซียจะช่วยประธานาธิบดีทรัมป์ให้ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งและเข้าไปแฮ็กระบบการเลือกตั้งของสหรัฐซึ่งก็ได้ให้ ซี ไอ เอ สำนักข่าวกรองของสหรัฐตรวจสอบในเรื่องนี้แต่เมื่อมีสื่อไปถามโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีปูตินปฏิเสธเรื่องนี้กันอย่างเสียงแข็งค่ะ
Ridiculous. I think it's just another excuse. Uh, I don't believe it. Uh, I, I don't know why. And uh, I think it's just, uh, you know, they talked about uh,
Америка что, это какая-то банановая страна, что ли?
Америка – это великая держава.
ปูตินถึง กับบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่ประเทศที่ยิ่งใหญ่
Если я не прав, поправьте меня, пожалуйста.
อย่างสหรัฐแล้วรัสเซียจะเข้าไปแฮกการเลือกตั้งได้
Казалось бы, после долгих
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงสำหรับข้อกล่าวหาของประธานาธิบดีบารักโอบามาค่ะ ขณะที่สื่อ อาร์ ที ของรัสเซียก็ได้ระบุว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะพยายามเข้ามาฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซีย แต่ตอนนี้เห็นได้ชัดแล้วว่ากลับยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ย่ำแย่ลงไปและความไว้เนื้อเชื่อกันแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ การออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ อาร์ ที ของรัสเซีย เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับที่ขณะนี้ นายกรัฐมนตรีขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย เซอร์เกย์ ลาฟรอฟกำลังให้การต้อนรับ เร็กซ์ ทิเลอร์สัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐค่ะ ขณะนี้กำลังพบกันที่กรุงมอสโกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่สหรัฐสั่งโจมตีฐานทัพของซีเรีย และทำให้รัสเซียไม่พอใจอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นภาพการ์ตูนที่เคยล้อเลียนว่า ผู้นำทั้งสองนี่น่าจะรักกันและอาจจะถึงขั้นจูบปากกันเป็นการล้อเลียนการ์ตูนที่ล้อเลียนผู้นำของเยอรมันตะวันออกในยุคสงครามเย็นนะคะ ขณะนี้ภาพนี้ก็คงจะกลายเป็นแค่เพียงการ์ตูนเท่านั้น เพราะว่า ยังไม่มีกำหนดการค่ะว่าปูตินและทรัมป์จะพบกันจริงๆเมื่อไหร่ ยังไม่มีคำยืนยันออกมานะคะ